สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามให้พ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะถ้ากดแล้วชมด้วยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มกับแม่กับสิข้ากันมา
คอกหมูเหมือนเดิม
แมนจ้าแต่มื้อนี้น้องแก้มได้กล้วยได้น้ำแล้วก็ได้หัวอาหารมาเลยจ้ามื้อนี้น้องแก้มกับแม่สิข้ากันไป
เลี้ยงหมู แต่ว่ามื้อนี้แม่กับน้องแก้มก็สิมาบอกสูตรการเลี้ยงหมูน้อยให้
แมนจ้า
เป็นการหัดให้หมูน้อยกินอาหาร
หัดให้หมูน้อยกินอาหารเพื่อที่จะเฮ็ดให้เพิ่นได้ใหญ่เด้อจ้า
เวลาสมมติว่าเราเลี้ยงหมูตอนหย่านม หมูก็สิกินอาหารเป็นเลย อันนี้คือการขั้นตอนการฝึกให้หมูกินอาหารเป็น
แม่นจ้า
แต่สำหรับฟาร์มน้องแก้มนั่นก็คือเป็นการช่วยให้แม่หมูบ่จ่อยแรงนะคะบ่ลงโตในระหว่างเลี้ยงลูกในนม
แม่นจ้า
แล้วก็สิเฮ็ดให้ลูกหมูของเรานั้นได้จับขายเร็วในน้ำหนัก สามจุดห้า กิโลนะคะ อันนี้
แม่นจ้า
ถ้าเราใช้สูตรนี้ก็สิใช้ระยะเวลาแค่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ประมาณ แม่นจ้ะใช้ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งเราก็สิ เฮ็ดให้ลูกหมูของเรานั้น
เดี๋ยวคุณแม่ใหญ่เด้อจ้ะเดี๋ยวพึ่งแม่พึ่งไปเป็นหยังน้องแก้มคือต้องใส่
เราก็ใส่กล้วย
แม่นจ้ะกับหัวอาหาร ที่น้องแก้มใส่กล้วยกับหัวอาหารนั่นก็เพราะว่า หัวอาหารจะมีกลิ่นหอมแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นโตเร็ว ส่วนกล้วยนี่ก็สิมีรสหวานแล้วก็แซ่บนำเด้อจ้า
เราก็เริ่มทำการแบบนี้เลยนะคะ
เราก็สิปอกเปลือกกล้วยเด้อจ้ะ
กล้วยเปลือกมันเท่ากับสิให้แม่มันเลยค่ะ
แม่นจ้ะส่วนเปลือกให้แม่ ส่วนลูก ลูกให้แม่ เปลือกให้โอ้บ่แม่นอะไรนะ
เปลือกให้แม่ลูกให้ลูก
<laughs> น้องแก้มเว้าผิดเด้อจ้ะเพราะน้องแก้มสะสมให้หลายบ่คะแม่
ก็เท่ากับสิให้ประมาณนี้นะคะ ขาบทุกขาบเลยค่ะ ขาบละประมาณหาหน่วยนี่แหละ
แม่นจ้ะขาบเช้าขาบแลงเด้อจ้ะ
แล้วก็ทำการแบบนี้เลย
เตรียมค่ะ
ขยำ
อ่ะเราทำให้อีกหน่วยหนึงค่ะแก้มาแล้วค่ะแม่
เตรียมว่าแถมมาอีกหน่วยนึงแต่ว่ากล้วยนี่ถ้าเฮาขยำแนวนี้นะคะ หมูก็สิได้รสชาติความหวานจากกล้วยแล้วก็ได้ความหอมจาก
หัวอาหารเด้อจ้ะเพราะว่าหัวอาหารนี่ก็มี
หัวอาหาร โปรตีนสารอาหารครบนะคะเฮ็ดให้ลูกหมูใหญ่เดียวแต่ว่าหมูสีมันกำลังอยู่ในนมแม่ส่วนมากมันสิกินอาหารยากนะคะเราก็ต้องใส่สูตรนี้เลยนะคะ
แม่นจ้ะ เราก็ต้องใส่กล้วยให้น้องนำเลยจ้ะมันสิมีรสหวานไงแม่
น้อง น้องก็สิกินอาหารเก่ง
แม่นจ้ะเอาใส่น้ำไปจักหน่อยก่อน
เฮาเฮ็ดแบบนี้กะว่าหมูออกมาได้ประมาณจักสองอาทิตย์นะคะลูกหมูออกมาได้สองอาทิตย์เฮาก็
ถ้าก็หัดให้น้องกินเลยถ้าน้องกินยังบ่ทันเป็นเฮาก็เอากล้วยนี่มาแปะปากน้องก่อนเด้อจ้ะ
กินเลยจัง ใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำจักหน่อยเพราะว่า หัวอาหารเม็ดมันแข็งนะคะ
เดี๋ยวมันสิบ่ละลายเด้อจ้ะ
น้องเพิ่นกินยาก
แม่น
เฮาก็เฮ็ดไว้เลยแล้วเฮาก็สิย่างหนีนะคะ ตอนนี้เฮาก็จะทำท่านี้ <laughs> ทำเบิ่งทำเบิ่ง
ปล่อยเฮียไว้ค่ะแม่
ทำเบิ่งเฮาก็สิทำท่านี้ไป ทำเบิ่งผลงานนะคะ
นี่ค่ะห้ามกตามกันมาเลยนะคะ
ไปอีกของหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ฝนตกคอกหมูแม่น้องแก้มกะสิ
เละๆแน่
เละๆหน่อยจักหน่อยแต่บอกเลยว่าบ่มีกินนะ
แม่นค่ะ
กะสิบ่มีกลิ่นเหม็นนะคะ
นี่นะจ๊ะ น้องหมูคนมาลุ่มกินของโตหมูคืนด้วยจ้ะ
เฮาก็สิทำการ
บอกนี่แม่เอาสิก่อน อันเฮีย
อันนี้มาทาแล้วค่ะทาแล้วรุ่นนี้กะแม่กะกะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ
เอา เพราะว่าน้องน่าจะได้ประมาณสามกิโลนะคะ
สามกิโลแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งน่าสิได้สามกิโลครึ่ง น้องกะสิจับขายคอกนี้ก็เลี้ยงอยู่ประมาณ เกือบสี่สิบมื้อนะคะคอกนี้ ใช้เวลาเกือบสี่สิบมื้อ
ประมาณเดือนหนึ่งก็สี่มีคือไหนนะคะ
แม่น ใช้เวลาเกือบสี่สิบมื้อแต่ว่าก็ถือว่าบ่โดนแห้งนะคะ คือเฮาถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นแบบว่าขายหมูหันเนาะค่ะ เอ้า
นะคะ
ทำไมย้อนผิด ขายหมูหันนี่เฮาใส่สูตรนี้ซอยซอยแม่เพิ่นนะคะเพราะว่าบางเทื่อแม่เพิ่นได้ลูกหลายโต ได้ลูกหลายโตบัดนี้ก็
แต่น้ำนมเพิ่นบ่พอ
น้ำนมเพิ่นสิบ่พอลูกหมูอาจสิผอมสิจ่อยได้นะคะเฮาถ้าเฮาเลี้ยงซอยเพิ่นเนาะเอาหัวอาหารเอากล้วย มาหัดให้เพิ่นกินเพิ่นก็สิใหญ่เร็วแม่หมูก็สิบ่ลงโตแห้งนะคะ มาแล้วน้องแก้มเร็วๆแน่หาแล้ว ตอนนี้กำลังหาเลยนะคะ
สองมือเลย
เรียบร้อยยัง
ไม่นานไม่ได้มาเนี่ย
ไปหนักจักหน่อย วางอาหารเม็ดแข็งนะคะน้องเพิ่นสิเคี้ยวยากเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะเฮาใส่น้ำจักหน่อยนะ
กล้วยก็ไม่เป็นยังไง
แต่ว่าหอมแห้งนะคะ เราได้กินกิน
ได้กินหอมของกล้วย
เหมือนเหมือนกับกินอย่างนะซีรีส์แหละค่ะ
ซีรีแลก
อ้าว
อันนี้ในกระบะนี่แม่เพิ่นเนี่ย
อากระบะตัวนี้ให้แม่นะ
อืม
ตัวนี้ก็เหลือว่าเมื่อคืน น้องหมูกินเลยอ้าวแม่เพิ่น ค่ะทุกฟาร์มก็ลอง ใส่สูตรนี้เมืองเหมือนกับฟาร์มแม่น้องแก้มนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่สูตรนี้แล้วลูกหมูก็สิอ้วนเร็วแล้วก็ช่วยแม่หมู ในการเลี้ยงลูกนำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่หมูสิลงโตแรงนะคะ เพราะว่าลูกเพิ่นได้หลายโตเราก็ต้องหาแนวมาเสริมให้เพิ่นหัดกินนะคะ แล้วแม่ก็สิพาลงไปเลี้ยงอีกคอกหนึ่งอยู่ทางล่างนะคะ เพราะว่าอันนั้นคอกหมูแม่น้องแก้มแบ่งเป็นสองฝ่ายเนาะค่ะ มีสระกั้นทางกลาง อันนี้ก็คือคอกอยู่ทางล่างก็มีแม่คลอดใหม่อยู่สองแม่นะคะ แต่ว่าแม่นี่ ก็คลอดได้อายุประมาณสองสัปดาห์ แต่ว่ากำลังเริ่มหัดให้กินนะคะ ก็ลูกเพิ่นก็ได้หลายโตได้สิบสองโตนะคะ แม่นี่ ก็เลยต้องซอยเพิ่นเลี้ยงลูกเร็วแหน่จักหน่อยย้านเพิ่นผอมนะคะ กล้วยที่เราใช้เราก็เลือกเอากล้วยที่สุกงอมเลยนะคะ มาใช้เพราะว่ามันสิมีรสชาติรสชาติหวานนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้เรา ขยำได้ง่ายนำนะคะ น้องตัวน้อยมาแล้วมาแล้ว
เอาอีกตัวหนึ่งค่ะแม่ อันนี้ถ้าเกิดสีใส่หลายกว่าหาหน่วยแน่เด้อจ้ะเพราะว่าหนูหมูหลายโตเด้อจ้ะ เข้าใจจริงๆ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด ข้อนี้เข้าใส่แพงเบิร์ดเก้าหน่วยเด้อจ้ะใส่อีกไหมคะแม่ หันช่วยกัน
หัวหารสวี
วางใส่อีกค่ะ แบบหอมเลยจ้ะหอมกล้วยแห้งเลยจ้ะ
แบบหอมเลยนะคะ
ข้าวการสีทำการ ลบออกมาเลยจ้ะนี่น้องมุกกะเริ่มมา กินแล้วเด้อจ้ะ
อันนี้คือลูกหมูสองอาทิตย์สองแต่ว่า
น่าจะแม่นจ้ะเป็นลูกหมูน่าจะสองอาทิตย์จ้ะข้าวกะเอากล้วยกับ หัวอาหารมาหอยไว้มองที่มีใหม่เด้อจ้ะ
เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นลูกหมูประมาณสองอาทิตย์แต่ว่าแม่กับน้องแก้มก็หัดให้เพิ่นกินอาหารเพราะว่า ลูกเพิ่นหลายโตแม่แม่เพิ่นสิจ่อยนะคะ
แม่นจ้ะ
เราก็ต้องหัดเสริมนะคะ เป็นอาหารเสริมแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราหัดให้ลูกหมูกินอาหารเป็นแต่ตอนยังอยู่ในนมแม่เวลาเราเอาออกนมนะคะ บางคนเพิ่นจะไปเลี้ยงเป็น
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ตัวใหญ่ แม่นหรือว่าเลี้ยงขุนมันก็สิเลี้ยงง่ายนะคะ
เพราะว่ามันก็สิกินหัวอาหารเป็น แต่หาเฮาบ่หัดให้น้องกินบัดเฮาไปขุนเด้อจ้าหรือเอาไปเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สิเฮ็ดให้น้องกินบ่เป็นอ่ะแล้วก็เฮ็ดให้น้องโตผอมได้เด้อจ้า
เปอร์เซ็นต์รอดสิน้อยนะคะ ค่ะในคลิปนี้น้องแก้มกับแม่กะสิมาบอกเทคนิคการ ให้ฝึกหัดให้หมูกินอาหารเพียงแค่นี้นะคะ
ให้ แม่นจ้า ในคลิปนี้น้องแก้มกับแม่ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ในคลิปหน้าพ้อน้องแก้มใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ